สวัสดีครับ ผม TT Auto Ford นะครับผมเห็นผมลงจากรถวันนี้นะครับผมมาขายรถนะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ข้างๆ Next Gen Everest Sport นะครับตัวนี้เป็น Sport บวกแพ็คถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยู่นะก็ติดต่อผมมาได้ผมจะมาแนะนำนะครับผมว่าคันนี้บวกแพ็คมันได้อะไรเพิ่มไปบ้าง แล้วก็ชุดแต่งอะไรรอบคันบ้าง แล้วผมมีโปรโมชั่นดีๆด้วย ดอกเบี้ย 1.39 นะครับผม ถ้าเกิดทักผมมาผมให้ชุดแต่งฟรีแบบนี้เลยนะครับผมจัดไป ตามผมไปดูกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับนี่เป็นชุดของ Victor ทั้งหมดที่ผมแถมให้นะนี่ด้านล่างนะครับผมเป็นชายกันชนของ Victor ทั้งหมดเลย รวมทั้งคิ้วล้อด้านข้างด้วย แล้วก็ กันชนด้านหลังด้วยนะฮะ กระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าเดิมของเขานะครับผมสปอร์ตบวกแพ็คได้กล้อง 360 องศารอบคันนะ แล้วก็ มีนี่กล่องเรดาร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็มี กล้องที่อยู่บนกระจกทำงานร่วมกัน ขับให้เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่ง รักษารถให้อยู่ในช่องทาง เบรกให้อัตโนมัติเมื่อเจอคนเดินข้ามถนน ในความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พูดได้เลยว่าคันนี้ระบบความปลอดภัยจัดเต็มจริงๆนะครับผม ในราคา 1,565,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้รถยนต์ 7 ที่นั่งใหญ่ๆแบบนี้นะ ล้อขอบ 20 นะ ตัวนี้ทีใส่เพิ่มมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กของ เอเวมพายนะครับผม แล้วก็จับคู่กับยางเลนโซ่นะ 275/5 R20 นะครับผมก็ใส่แล้วใหญ่เต็มซุ้มพอดีเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ก็ฟิล์มเซรามิกเบ้ามือจับประตูตัวนี้ที่ติดให้รอบคันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะ สปอร์ตมีราวหลังคามาให้ รุ่นนี้มีราวหลังคามาให้ มี blind spot ที่กระจกให้ด้วยระบบความปลอดภัยเขาให้มาเยอะจริงๆนะ แล้วก็ช่วงล่างของเขาเป็นวัดลิงก์ด้วยนะสำหรับคันนี้ feeling การขับขี่นุ่มนวลแน่นหนึบแน่นอน วัดลิงก์นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไฟท้ายด้านหลังนะครับผมนี่ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบ LED เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยสำหรับเจ้าสปอร์ตที่มีมาให้นะครับ ตรงไฟท้ายมีคำว่า Everest ฝังอยู่ในอะคริลิกด้วยนะนี่สีสันสวยงามแบบนี้มีกล้องมองหลังด้วย ฝาท้ายเป็นแบบ hands-free แล้วก็ kick sensor เตะก็ได้เปิดด้วยมือก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะอ่ะดู นี่นะฮะ เปิดแบบนี้เลยมีตัวกันหนีบด้วยเราสามารถตั้งได้ด้วย ส่วนสเกิร์ตด้านล่างที่เปลี่ยนให้นะฮะนี่นะฮะเป็นท่อคู่แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่ ท่อคู่เลข8แบบนี้เลยเป็นท่อหลอกนะไม่ได้ท่อจริงนะ โอเค รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะสำหรับชุดแต่งรอบๆคันล้อยางนี่ดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าภายในเป็นแบบไหนสำหรับสปอร์ต นี่นะฮะภายในของเขา เบาะไฟฟ้ามาแน่นอนปรับได้8ทิศทางพร้อมตัวด้านหลัง ลวดลายของเบาะก็ทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะนี่สีดำแล้วก็เดินได้ออกสีเทาๆหน่อย มีคำว่าสปอร์ตปักอยู่ตรงพนักพิงพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทาง เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ก็มีสามารถปรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่พวงมาลัยเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก cruise control รักษารถให้อยู่ในช่องทางโทรเข้าโทรออกนะ ตัวนี้ก็ปรับได้เลยนะฮะ แล้วก็จอกลางที่ให้มาเป็นจอขนาด 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วย ตรงนี้ก็เปิดแผนที่จากมือถือนี่เด้งเข้าไปที่หน้าจอเลยนะฮะ มาพร้อมกับ เกียร์นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ โหมดการขับขี่มีมาให้ทั้งหมด 4 โหมดนะ โหมดป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ ตัวนี้ครบจริงๆ แล้วก็กระจกตัดแสง อัตโนมัติด้วยสำหรับคันนี้นี่นะฮะข้างบน พูดตรงว่า สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสนใจเอเวอเรสต์อยู่ มองหาอยู่แต่ยังมองหาไม่เจอไม่เห็นคลิปนี้ก่อน ทักผมมาได้เลยนะครับผม โปรโมชั่นดีๆ เยอะแยะ ดอกเบี้ยต่ำหรือว่าส่วนลดของแถมอีกมากมาย ก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้ นอกจาก YouTube แล้วนะครับผมมีช่องทางออนไลน์อีกหลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับผมหรือว่า TikTok นะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านล่างนะ ถ้าเกิดอยากจะติดตามหรือว่าอยากจะสอบถามโปรโมชั่นผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ